ความเลอค่าจากยอดดอยที่ถูกถ่ายทอดผ่านเมล็ดกาแฟ พลิกฟื้นชุมชน ชีวิต ธรรมชาติอย่างยั่งยืน กาแฟดอยตุง กาแฟดอยตุง ผลผลิตของป่าเศรษฐกิจในพื้นที่โครงการพัฒนาดอยตุง ตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่พระองค์ทรงเลือกกาแฟอาราบิก้าหนึ่งในพืชเศรษฐกิจที่นำมาให้ชาวเขาปลูกทดแทนการปลูกฝิ่น เพื่อส่งเสริมอาชีพสุจริต ซึ่งเป็นหนทางที่จะช่วยสร้างงาน สร้างรายได้ที่มั่นคง ให้แก่ชุมชนอย่างยั่งยืน ดอยตุงเป็นยอดเขาสูง นับเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขานางนอน ในเขตอำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย มีความสูง 478 ถึง 1,509 เมตร จากระดับน้ำทะเล เป็นภูเขาสูงชัน สลับซับซ้อน สภาพที่สูงชันทำให้เกิดร่องน้ำและลำห้วยน้อยใหญ่มากมาย สภาพภูมิอากาศมีฝนตกไม่น้อยกว่า 120 วันต่อปี ปริมาณน้ำฝนเฉลี่ย 2,266 มิลลิเมตรต่อปี อุณหภูมิตลอดทั้งปีเฉลี่ยอยู่ที่ 22.7 องศาเซลเซียส ลักษณะดินในพื้นที่ส่วนมากเป็นดินร่วน ดินร่วนปนดินเหนียว ดินร่วนปนทราย และดินเหนียว มีคุณสมบัติให้น้ำซึมผ่านได้ปานกลาง โดยขอบเขตการผลิตกาแฟดอยตุงในเขตพื้นที่ดอยตุง ตั้งอยู่บริเวณเขตติดต่ออำเภอแม่ฟ้าหลวง และอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย บนพื้นที่ 93,515 ไร่ ความเหมาะสมจากหลักฐานธรณีวิทยาดังกล่าว ส่งผลให้ดินแดนแห่งนี้ควรค่าแก่การปลูกกาแฟอาราบิก้าชั้นเยี่ยม ที่โดดเด่นด้วยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์อันทรงคุณค่า
กาแฟในพื้นที่โครงการพัฒนาดอยตุงเนี่ยเราทำอยู่ 2 ส่วนหลักๆ ก็คือส่วนของชุมชน แล้วก็ส่วนของงานวิจัยครับ ซึ่งมันจะต้องทำควบคู่กันไป ในส่วนของชุมชนเนี่ยเราจะมีเจ้าหน้าที่ส่งเสริมครับที่เป็นคนในพื้นที่เองเนี่ยเข้าไปคุยกับชุมชน ดูกาแฟในพื้นที่แล้วก็ feedback จากชุมชนมาว่า ช่วงนี้เขาเจอปัญหาอะไรบ้าง เราก็จะมีทีมที่เข้าไปช่วย support ในชุมชนครับทำยังไงให้ปัญหาที่มันเกิดใหม่ๆ หรือปัญหาที่มีอยู่เนี่ยลดน้อยลง
ในการเตรียมเม็ดพันธุ์ที่จะเพาะกล้าลงดินนะครับเราก็จะคัดจากต้นที่สมบูรณ์ที่สุดจะเพาะกล้าไว้ประมาณ 4-5 เดือน เพื่อที่จะลงปลูกในเดือนพฤษภาต้นฝนนะครับ จากนั้นก็จะดูแลเรื่องปุ๋ย เรื่องโรคเรื่องหญ้าเรื่องอะไรต่างๆ 2 ปีก็น่าจะมีผลผลิตที่สมบูรณ์จนถึงขั้นเก็บเกี่ยว เพื่อที่ส่งต่อให้กับผู้บริโภค นะครับ
ความพิถีพิถันตั้งแต่การเลือกสายพันธุ์กาแฟชั้นเยี่ยม การดูแลเอาใจใส่ การเก็บเกี่ยวในแต่ละเมล็ดอย่างทนุถนอม นับเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างคุณค่าได้อย่างเป็นเลิศ
หลังจากที่เรารับซื้อกาแฟที่เป็น GI จากเกษตรกรเป็นรายเป็นรายแล้วก็มาตรวจสอบคุณภาพว่ากาแฟรายนั้นๆน่ะคุณภาพเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็เอามา process ในคืนนั้นเลยให้เสร็จถ้าเราเก็บข้ามวันอาจจะทำให้คุณภาพน้อยลงไปนะครับแล้วก็มีกระบวนการหมักแล้วถึงจะเอาขึ้นไปตาก แล้วถึงจะเอาไปสีมาเป็นสารกาแฟ เราถึงจะเอามาคั่วครับ packaging ของดอยตุงเองเลยก็จะบอกถึง light classic espresso สีของซองอะไรต่างๆเนี่ยจะต่างกันจะเป็นกาแฟทั้งคั่วแบบบดและเมล็ดนะครับไอ้นี่คือกาแฟ ในส่วนที่เราขายในรูปแบบของ GI
ความโดดเด่นของกาแฟดอยตุง เริ่มต้นตั้งแต่สายพันธุ์ชั้นเลิศ ซึ่งเป็นกาแฟพันธุ์อาราบิก้าที่เป็นลูกผสม 3 สายเลือด คือ สายพันธุ์คาติมอร์ สายพันธุ์คาทุยรา สายพันธุ์คาทุย ที่มีการผสมกับไปยังสายพันธุ์คาทุยรา 4-6 ช่วง เพื่อให้เกิดคุณสมบัติคงที่ ลักษณะทางกายภาพที่มีเอกลักษณ์ของกาแฟดอยตุง คือผลกาแฟเมื่อผลสุกจะมีสีแดงหรือสีเหลือง สารกาแฟ สีเขียวอมฟ้า สีเขียวอมเทา ซึ่งมีความชื้นไม่เกิน10%ถึง 12 กาแฟคั่วเม็ดบดเป็นกาแฟ Moderate Acidity และ Medium Body มีระดับการคั่วตั้งแต่ Light Medium ถึง Very Medium มีสีน้ำตาลอ่อนจนถึงสีน้ำตาลเข้ม มีกลิ่นหอมหวานจากผลไม้ มีรสชาติเปรี้ยวเล็กน้อย แต่ไม่เปรี้ยวจัด มีเนื้อสัมผัสและรสชาติกำลังดี จึงเป็นที่ชื่นชอบของนักดื่มกาแฟ และมีผู้สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์กาแฟดอยตุง เพื่อนำไปต่อยอดเชิงธุรกิจทั้งในและต่างประเทศ จากความโดดเด่นทั้งทางด้านภูมิศาสตร์ เอกลักษณ์เฉพาะทางกายภาพ รวมถึงความพิถีพิถันในการรังสรรค์ด้วยฝีมือ และความใส่ใจในทุกกระบวนการ ส่งผลให้กาแฟดอยตุงได้รับการขึ้นทะเบียน เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จากกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ และสร้างความภาคภูมิใจครั้งใหญ่ให้กับชาวเชียงรายและประเทศไทย ด้วยการยืนหยัดบนเวทีมาตรฐานระดับสากลอย่าง EU Geographical Indication พร้อมเดินหน้าประกาศความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ด้วยการได้ประกาศรับขึ้นทะเบียน กาแฟดอยตุง เป็นสินค้า GI ในประเทศกัมพูชา ขยายโอกาสทางการตลาด พร้อมสร้างเม็ดเงินมหาศาลสู่ชุมชน
จากที่ผ่าน GI น่ะรายได้มันก็ดีขึ้น เพราะราคาตอนเนี้ยมันราคาสูงกว่าที่อื่น กาแฟดีมันทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเกษตรกรก็ ดีขึ้นนะครับ
กาแฟดอยตุงไม่ได้เป็นเพียงสวรรค์ของผู้ที่หลงไหลในการดื่มกาแฟเพียงแค่กลิ่นหรือรสชาติอันหอมหวานเท่านั้นแต่ทุกจิบของกาแฟดอยตุงจะอบอวลไปด้วยความสุขใจที่ได้มีส่วนเกื้อกูลชีวิตความเป็นอยู่ของชาวไทยภูเขาบนดอยตุงเพื่อรักษาอัตลักษณ์อันแสนโดดเด่นความงดงามของต้นกาแฟบนดินแดนสามเหลี่ยมทองคำแห่งนี้ต่อไป